The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น5 เปิดโอกาสให้กับคนเสียงดีจากทุกระดับ หลากหลายอาชีพ แสดงความสามารถบนเวทีแห่งนี้
รับราชการทหารอยู่กรมดุริยางค์ทหารบกสังกัดกองทัพบกค่ะ
โอ้ดุริยางค์ทหารบก
เป็นโค้ชผู้บริหาร Executive Coach ครับ แล้วก็เป็นครูโค้ชสอนคนให้มีทักษะการโค้ชครับ
เป็นโค้ชของผู้บริหาร แล้วก็เป็นครูของโค้ชอีก โอ้โห นี่กี่ชั้นครับเนี่ย
ปัจจุบันทำอาชีพ
ประกอบวิชาชีพทนายความครับ
ปัจจุบันเป็นพนักงานอัยการครับ
มีทนายความมาแล้ว มีอัยการมาด้วย
ครับ
โอ้โห แวดวงนี้เขาร้องเพลงเก่งกันนะ ฝากให้กำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนักดนตรีทุกท่านครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านกรรมการด้วยครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองด้วยครับ
ครับผมชื่อนายกีรติกิจหนูเกื้อครับ ชื่อเล่นชื่อปอนครับ อายุ 39 ปีครับ ปัจจุบันรับราชการครับ เป็นพนักงานอัยการครับ ตำแหน่งรองอัยการจังหวัดพัทยาครับสำนักงานอัยการจังหวัดพัทยาครับผม
อาชีพพนักงานอัยการนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
พนักงานอัยการนะครับก็จะมี 3 หน้าที่หลักนะครับ 1 ก็คือทำคดีอาญาครับเป็นการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชน 2 ก็คือทำคดีแพ่งครับเป็นการคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ให้กับรัฐครับอันที่3เนี่ยก็คือเป็นการช่วยเหลือให้คำปรึกษากฎหมายกับประชาชนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็อย่างเช่นคดีที่แบบการที่มีข้างบ้านเนี่ยปลูกมะม่วงแล้วกิ่งมะม่วงมันข้ามมาฝั่งกำแพงอีกบ้านนึงเขาต้องทำยังไงเราก็เลยให้คำปรึกษาไปครับว่าเราจะต้องแบบแจ้งเจ้าของต้นมะม่วงก่อนนะว่าให้เจ้าของต้นมะม่วงเนี่ยตัดกิ่งออกนะให้เวลาสัก15 วันถ้าไม่ตัดเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของบ้านเนี่ยจะตัดเองประมาณนี้ครับก็เป็นคดีเล็กๆน้อยๆที่แบบสามารถช่วยชาวบ้านได้ครับเพื่อเป็นการให้ชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่เป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ จริงๆแรงผลักดันหลักอ่ะก็คืออยู่ที่ลูกเลยครับเรารู้ว่าลูกเราเนี่ยเหมือนกับว่าชอบร้องเพลงครับชอบเต้นชอบร้องเพลงมากแล้วก็จะสอนเขาแบบพ่อสอนลูกอะครับไม่ได้เป็นแบบครูสอนอย่างเงี้ย ที่จริงขอบคุณรายการมากเลยที่แบบให้โอกาสเข้าไปร้องเนาะเพื่อให้เป็นแบบอย่างให้ลูกดูว่าแบบก่อนที่จะร้องเพลงเราต้องฝึกนะ ก็เอาเพลงเลยครับเพลงที่เราอยากจะร้องในรายการเนี่ยมาร้องให้ลูกฟังทุกวันครับ เขาจะได้มีแรงบันดาลใจในการที่แบบ ทำตามความฝันที่ในสิ่งที่เขาชอบต่อไปอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยอยากจะเป็นแบบอย่างให้ลูกครับว่าแบบกว่าจะร้องเพลงได้มันต้องผ่านการฝึกฝนครับก็เลยรู้สึกลูกชอบร้องเพลงครับ
อืมครับ
อ๋อ
ลูกชอบร้องเพลงลูกสาวมาด้วยครับก็เลยนี่ครับนี่ครับ
อ๋อ
ตัวน้อยตัวน้อย
ก็ร้องเพลงลูกกรุงให้ลูกฟังทุกวันครับ
อ๋อเหรอครับ
ในรถใช่ครับ
ตายแล้วมีอะไรอยากจะพูดกับลูกไหมครับ
ก็พ่อจ๋าร้องเพลงนะลูกสู้ๆ
นี่
เออน่ารักจัง
น่ารัก
ใช่ครับ
เออวันนี้ร้องเพลงอะไรครับ
วันนี้เลือกเพลงโกหกหน้าตายครับ
โอ้โกหกหน้าตายของพี่เท่ใช่ไหม
ใช่ฮะใช่
โอเค
ใช่
ใช่
ครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
ฮะเชิญเลยครับ
ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงายใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ถึงพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความให้เราหลงเดินตามรวมตัวถลำใจ จริงๆเธอน่ะรักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตายใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ จริงๆเธอน่ะรักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพกโกหก หน้าตายใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเราไปฟังวัยรุ่นอย่างพี่กันก่อนแล้วกัน
ครับดีนะครับคุณปอนร้องเพลงนี้ออกมาได้ สะอาดสะอ้านมากเป็นคนที่เสียงไพเราะแล้วก็เสียงมีเอกลักษณ์เนาะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสักๆนิดๆแต่ว่าคำชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ชอบในการถ่ายทอดในความละเมียดละไมในการค่อยๆร้องแต่ละประโยคด้วยความรู้สึกนะฮะ โน้ตดีมากพิชดีมากไม่มีเพี้ยนเลยนะครับชอบครับเก่งครับ
ครับ
อีกวัยหนึ่งครับคุณพี่ว่ายังไงครับ
โอ้ คุณเป็นอัยการที่ร้องเพลงเก่งมาก
ใช่
คุณร้องเพลงดีมากเลยนะคะเน้นทึ่งมาก เพราะว่าคุณ คือเพลงของเทพเพลงนี้เดียนร้องได้แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณถ่ายทอดอารมณ์ได้เป็นอย่างดีไม่มากไม่น้อยเกินไปเฮ้ยเก่งมากอ่ะ เก่งมากภาษาก็ชัดเจนร้องเพลงก็ชัดเจน ฟังแล้วมีความสุขขอให้คุณโชคดีลูก
ขอบคุณครับ
ในเรื่องของอารมณ์พี่กบว่าไงครับ
กบว่าการถ่ายทอดอารมณ์ดี แต่สิ่งที่กบชอบมากก็คือว่ารู้สึกไหมคะว่าตอนที่เขาพูดกับตอนที่เขาร้องเพลงอ่ะเหมือนเขาจะเป็นคนละ character กันกบรู้สึกว่าตอนพูดดูก็ดูเป็นการเป็นงานดูเรียบๆอ่ะแต่เวลาร้องเพลงแล้วดูดี
ใช่ใช่คนละวันคนละ
ดูมีเสน่ห์อะไรบางอย่างในตัว ดูมันเหมือนเป็น อีกบุคลิกหนึ่งเลยอะค่ะ ดูดีมากๆ การถ่ายทอดอารมณ์ดีมากเหมือนอย่างที่สองท่านพูดนะคะ การเล่าเรื่องดี ชอบเพราะดีค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่ารายการนี้เป็นรายการที่โชคดีนะได้อาชีพดีๆมี่
ใช
ค่
เกียรติทุก
จริง
ะ
อาชีพเลย
ครับ
ใช่
มาแข่งในรายการนี้ก็ถือว่าผมภูมิใจมากนะแบบที่แบบทุกๆอาชีพก็มีความสนใจในเรื่องการร้องเพลงบทเพลงทองคำเนี่ยนะครับแล้วก็จริงๆพี่ปอนร้องเพลงอย่างที่ทุกคนพูดร้องเพลงสะอาดมาก
ใช่
คือเวลาที่ร้องเนี่ยถ้าหลับตาเนี่ยอีกเรื่องนึงเลยนะมันฝันเลยอ่ะเนี่ยคือพระเอกละคร วิทยุได้เลยอ่ะต้องพูดอย่างนี้เลยต้องพูดอย่างนี้เลยเพราะเสียงเพราะมากๆนะครับแล้วก็เทคนิคไม่ใช่ไม่มีนะขึ้นต้นเหมือนจะธรรมดานะแต่ตั้งแต่เวลาเล่าเท้าความปุ๊บมันเริ่ม
ใช่
dynamic crescendo ขึ้นมาเนี่ยคือค่อยๆเบาแล้วไปดังแล้วจากนั้นพี่ปอนฟาดแบบว่าโอ้โหด้วยจังหวะและอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยผมชอบอันสุดท้ายที่บอกใจหนึ่งก็แสนจะ
จะแค้นเธอ
แค้นเธอใจหนึ่งของเขาอ่ะเขาเล่นเทคนิคของการใช้ไมค์แล้วก็วิธีการร้องของเขาเนี่ยอันนี้ทำได้ดีมากนะครับ
ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
เวลาพูดก็ดีผมเชื่อว่าต้องเป็นอัยการที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงดีครับ พวกเราว่ายังไง
พวกเราเอกฉันท์ครับพวกเราให้
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับผม
เจอกันในรอบคัดกรองค่ะเชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์
โอ้ร้องเพลงดี
ร้องเพลงดีนะ
ร้องเพลงดี
เพราะว่าเสียงเขาดีอ่ะ
ร้องเพลงดี
ร้อง
คือ
โอ้โหแบบ
เพลงดี
เวลาพูดเหมือนเสียงแบนๆไงไม่รู้แต่เวลาร้องเพลงแล้วเ
ร้องเพลงดี
ร้องเพลงดี
สี
ร้องเพลงดี
ยงก้องก้องอะ
แล้วเพลงมันเพราะเนาะ
นุ่ม
เพลงเพราะนุ่มนุ่ม